มีครับถ้าเขามีเราสามารถขอเขาได้แล้วก็เก็บเป็น backup ได้ เป็น ยืนยันอีกทีไง ว่าโอ้ยคนนี้เราไปเก็บถูกคนแล้วนะเป็นคนที่รู้เรื่องจริง อะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่ชุมชนยอมรับ และถ้าเกิด ได้รางวัลมาก็ยอมรับระดับชาตินอกจากชุมชนแล้วได้ระดับชาติด้วยก็ยิ่งดีใหญ่
Backup
พอดีขออนุญาตนิดนึงครับพอดีผมทำวิจัยเรื่องการเรียนรู้ชุมชน
อ่าฮะ
แล้วก็ ท่านสอนการเรียนรู้ต่างๆก็เป็นเรื่องของเรื่องขององค์กรนี้ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่ว่ากันในเรื่องของประวัติ อันนี้ได้นะครับท่านดูแลครับ
ได้
ได้ครับ
ทีนี้ขั้นต้นเนี่ยขั้นต้นวิธีการหาปราชญ์ชาวบ้านอ่ะหนึ่งคือเราลองดูข้อมูลพื้นฐานก่อนว่า ตามแหล่งที่เป็นเผยแพร่ทาง วารสารทางอะไรต่างๆเรา survey ขั้นต้นก่อนคือศึกษาภาพใหญ่ก่อนนะภาพใหญ่เสร็จแล้วเรา checklist ว่ามีที่ไหนบ้างเสร็จปุ๊บเราค่อยลงไปลึกๆลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติถ้าเขาสามารถที่จะออกมาในระบบวงกว้างได้เนี่ย เราก็เลือกได้ เพราะบางคนแค่ว่าโอเคมีอะไรหน่อยแล้วก็ชาวบ้านอยากจะ back up กันขึ้นมาให้มันดังบางคนก็ไม่มีอะไรจริงๆเคยไปเจอแล้วไม่มีอะไรจริงๆ นะฮะมันก็ต้องมีการคัดเลือกพอสมควร ทีนี้ถามว่าถ้าคนที่คัดเลือกเนี่ย คือใครถ้าจะให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เข้ามาด้วยยิ่งโอเคเลยถ้าสมมุติเราไม่มั่นใจนะลงหลายๆชั้นน่ะยิ่งดีนะคะ
มีท่านใด เสริมไหมครับ งั้น ต่อละกันนะครับ ไอตัว management นะครับ เราต้องเน้นอะไรบ้างเน้นการสร้างของใหม่ นะครับ ต้องดูเรื่อง strategy นะครับดูเรื่อง process ดูเรื่ององค์กรดูเรื่อง วัฒนธรรมนะครับซึ่งพวกทั้งหลายเหล่านี้มันเป็น core นะครับ ขององค์กรหรือของชุมชนหรือของระดับประเทศนะครับ กลยุทธ์นะครับ การวางกลยุทธ์ต้องดูว่า มีเหตุมีผลไหม นะครับ มีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ นี่เป็นต้นนะครับ นี่คือ ตัวของการ management นะจะบอกว่ามันมีมิติของการจัดการเข้ามานะครับ culture นะครับเดี๋ยวนี้ สังเกตไหมว่า culture innovation ที่เด่นชัดมากที่สุดเลย โคเรีย ประเทศเกาหลีไม่มีอะไรเลย ถูกไหมแต่คนชอบไปเกาหลีไปตามอะไรไปตามรอยแดจังกึม ถูกไหม นั่นใช่ไหม หน้าเด้ง อะไรนะแฟชั่น music กังนัมสไตล์ใช่ไหมโด่งดังถูกไหมนี่คือ culture culture สร้าง innovation ได้ และของเรามีอะไรบ้าง culture อะไร ฮะ <laughs> ปลาร้ากระป๋อง <laughs> มวยไทยเนี่ย กำลังเป็นที่โฟกัสอยู่ นะครับ จริงๆทำดีๆนะ ทำดีๆแล้วเป็นรูปเป็นร่างดีๆ แต่ของเราก็ไปไม่ค่อยได้ไกล ชอบมีอะไรบางอย่างมาชอบทำให้มัน มีปัญหา <laughs> ประเทศไทยนะ มีบางอย่างเข้าไปยุ่งพังทุกเรื่อง เดินมาดีๆปึ๊บจบ สังเกตไหม สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดถึงความศรีวิไล ความสามารถทางด้านการกีฬานี่ไทยเริ่มประเทศศรีวิไลนะ แต่เป็นส่วนใหญ่เป็นกีฬาผู้หญิงนั่นเลยอะ วอลเลย์บอลเอ่ย แบดเอ่ย ฟุตบอลไทยเป็นยังไงบ้าง
ไปมวยโลกครับ
แบดไทยก็ไปครับ
แบดไทยก็ไปมวยโลกครับ
แต่ถ้าสังเกตดูให้ดีดิ แบด วอลเลย์บอลหญิง เรื่องบางอย่างเข้าไปยุ่งน้อยมาก ท่านดูสมาคมฟุตบอลไทยดิ <laughs> เห็นไหม มีบางอย่างเข้าไปยุ่งเยอะมาก แล้วเป็นไง อยู่อย่างเงี้ยอยู่จนญี่ปุ่นไปไหนก็ไม่รู้ แต่ก่อนนี้ญี่ปุ่นแพ้เรานะเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่น ไปบอลโลกไปทุกรอบเลย เรายังต่อแตะต่อแตะ เราต้องที่หนึ่งใน อาเซียนโอเคพอละ นะครับ อันนี้ก็คือ framework ของการจัดการเทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องมีเครื่องมือ มีวิธีการมีเทคนิคนะครับดูเรื่องเวลาดูเรื่อง scope นะครับ สำหรับเรื่องการบริหารจัดการ นะครับ นั้นเห็นไหมว่า สามเหลี่ยม นะครับของการทำการจัดการนะครับตัวองค์กรตัวสถาบันตัวตลาดนะครับอันนั้นก็ เรื่องของอันนี้คือที่ผ่านมานี่คือตัวทฤษฎีเกี่ยวกับของ มองโฟกัสไปที่ตัวเทคโนโลยีหรือ innovation ครับก็มีประมาณนี้งั้นเวลาเราไป defend เราก็จะบอกได้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เทคโนโลยีของเราคืออะไรเราได้มาอย่างไรเราคิดขึ้นมาได้อย่างไรโดยมี backup นะครับว่า เราคิดขึ้นเองแต่โดยอาศัย ทฤษฎีอะไรเทคนิคอะไรนะครับ มันเป็นประเภทไหน ระดับความใหม่เป็นยังไง นะครับรูปแบบของมันคืออะไรเราคุยได้พูดได้ นะครับถึงแม้ท่านจะทำ เรื่อง IT นะครับแต่เรื่อง IT ท่านต้องบอกได้ว่าท่านใช้เทคนิคอะไร นะครับไม่ใช่บอกว่าผมใช้สารสนเทศ นะครับ อาจารย์ดำมีอะไรเสริมไหมครับ มีอะไรเสริมให้ ผมต้องไปต่อใช่ไหมเนี่ย
ไปต่อเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยว
หรือว่า
ไปนะ
จะ
อ๋อยังครับยังผมก็จะถามอาจารย์เฉยๆครับ
ว่า
ครับอาจารย์ผมเห็น paper ที่อาจารย์เอาให้ เรื่องนโยบายนวัตกรรมในสหภาพยุโรปกับประเทศไทยฮะกับบทเรียนประเทศไทย ที่ ที่นายกรัฐมนตรีฟินแลนด์แวนทานอยได้พูดไว้ตอนที่ประชุม EU ตอนที่เขาเป็นประธานเนี่ย จากตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประเทศฟินแลนด์รวมถึงสหภาพยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ความรู้องค์ความรู้และงานวิจัยได้เกิดเป็นนวัตกรรมต่างๆนานาตอนนี้หรือเปล่าครับที่ฟินแลนด์เริ่มมีโนเกียเริ่มมี เทคโนโลยีเหล่านี้ หลังจาก EU อาจารย์ครับอาจารย์มองว่าประเทศไทยเรา เมื่อเปิด AEC แล้วเนี่ยกลุ่มอาเซียนเราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะพัฒนา นวัตกรรมได้เหมือนอย่างสหภาพยุโรปไหมครับตรงนี้ เพราะว่าเราก็มีสิงคโปร์ ไหมครับ คืออย่างกรณีของยุโรปที่อ่านใน paper นี้ก็คือว่า เขาก็มีวิกฤต ในเศรษฐกิจเหมือนกันยุโรปตอนนั้นก็
อ๋อมีตอนนี้ก็มีอยู่ยุโรป
อาศัยต้นสนอย่างฟินแลนด์ก็อาศัยทรัพยากรธรรมชาติหลายๆประเทศก็อาศัยทรัพยากรธรรมชาติ จน เขาได้ประชุมกันที่ฟินแลนด์แล้วก็ได้วางโครงสร้างตรงนี้ในการพัฒนานวัตกรรม ในสหภาพยุโรปคราวนี้ประเทศในกลุ่มอาเซียนเราเนี่ยเมื่อเราเป็น AEC แล้วเนี่ย เราพูดถึงตรงนี้บ้างไหมครับเรามีแนวทางร่วมกันที่จะพัฒนา
มีแนวทางร่วมกันแต่ตอนนี้ถามให้ได้ก่อนว่า11ประเทศเนี่ย ถือมีดไว้ข้างหลังหรือเปล่า
นั่นสินะครับจริงๆแล้ว
ถูกไหม
อืม
เพื่อนแท้เรามีใครบ้าง 11ประเทศใครเป็นเพื่อนแท้เรามั้งสิงคโปร์ ไม่จริงใจกับเรา
เขาบอกว่าอย่างนี้จะไปเป็นเพื่อนกับทาง อะไรนะเพื่อนรอบนอกรอบนอกให้เป็นเพื่อนในประเทศไทยให้ได้ก่อน
เออ
ที่ไทยไม่เป็นเพื่อนเลย
สิงคโปร์นี่ เนื่องจากสิงคโปร์เป็นเกาะ สิงคโปร์เป็นท่า อาศัยเรา หลายหลายเรื่องใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม เขมรลาวพม่า ตอนนี้พม่าขึ้นมาแข่งกับเรา ถ้าท่าเรือน้ำลึกทวายเกิดขึ้นมาได้ แง่แก่เลยนะ ท่าเรือแหลมฉบังอ่ะ เพราะว่าท่าเรือน้ำลึกที่ทวายจะสร้างนี่ใหญ่กว่าเราไม่รู้กี่เท่าอ่ะรองรับเรือกินน้ำลึกได้ไม่รู้เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ นั้น
ของยุโรปเหมือนกันไหมครับตอนที่เขารวมกันเป็น EU เนี่ย เขามีปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วเขาเลยรวมมือกันจับมือกันโดยที่คิดว่าถึงเวลาต้องช่วยกัน หรือว่าเหมือนอย่างเราตอนนี้ที่เรากำลังเปิด AEC ที่ ไม่ค่อยมีความไว้ใจกันสักเท่าไหร่ในแต่ละประเทศ
ใช่ใช่ ก็คือมัน trust มันไม่ค่อยมีอ่ะของเราอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ยอย่างกับมาเลเรา ก็เชื่อใจไม่สนิทเพราะอะไรเพราะปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกไหม เราก็เชื่อใจไม่สนิท เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ
อืม
เปิดประเทศ AEC เราจะซวย <laughs> เราจะซวย
อืม
เพราะหลายหลายประเทศเราเป็นทางผ่าน หลัก ของ ประเทศที่อยู่ข้างบน ไปสู่สิงคโปร์ เขาพยายามผลักดันให้เราเป็นทางผ่าน
อืม
ทางรถไฟ พยายามผลักดันให้เกิด เพื่อจะเป็นทางผ่านไปสู่ ถูกไหม
ครับ
แค่โยนสินค้าบางอย่างเล็กๆน้อยๆผ่านประเทศไทย แต่สินค้า volume ใหญ่คือไปทางสิงคโปร์ไปออก port ของสิงคโปร์นู่น ใช่ไหมเขาพยายามผลักดันแต่เรามันแค่ทางผ่าน นั้นอย่างที่อาจารย์อ่านบอกว่าเราต้องผนึกกำลังให้ได้ก่อน ประเทศไทยแตกสามัคคีมานาน สู้ใครไม่ค่อยได้ตอนนี้ ก็ได้ถึงบอกไงฮะ นะครับ อาจารย์เฟสมีประเด็นอะไรไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ หมดแล้ว
ฮะ อยากให้คุยกันเยอะ
จะต่อเป็น case
ๆอ๋อได้
study ให้เรื่องไอ้ สิ่งที่จะเป็นกระบวนการวิจัย ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงและเจาะยังไง ที่จริง คณบดี assign ให้พรุ่งนี้ แต่ว่าน่าจะต่อเนื่องเลย ไหวไหม
จริงๆอยากให้อาจารย์เฟียสขึ้นมาพูดแล้วหลายท่านจะได้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบทวิพากษ์
โอ้
อาจารย์เพียร เขาจะเฟียสก่อนเลย
เป็น
เออเท่านี้ล่ะ
เคสเพราะว่าอย่างน้อยเป็นกรณีศึกษาให้น้อง
ให้ดูตัวอย่างไว้นะครับว่า
อาจารย์ได้เห็น
คนขา
อาจจะทำให้อาจารย์เสียชื่อได้นะครับ
อ่อนเลย
โอ้ยระดับนี้ผมไว้ใจอยู่แล้วครับ
อาจารย์อาจจะคิดผิดครับ ว่าแค่เรื่องเทคโนโลยี แล้วก็ จริงๆต้องให้อาจารย์อำครับ
มันไม่มีอะไรเสียไปกว่านี้แล้วเหรอ
ใช่ไหมครับ
อย่างน้อยมีห้าคนในห้องรอรับอยู่แล้ว
เฟียส เฟียสทั้งหมดนี้นะเขา present กันหมดแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
อยากให้อาจารย์อำทำเป็นตัวอย่างให้อาจารย์ทุกๆคนดูครับว่า work มากครับ แต่จริงๆนะครับทุกๆคนครับ
เอาละ
ถ้าเห็นงานของอาจารย์อำปั๊บทุกคนจะท้อแท้ใจว่าโอ้โหแล้ว เราจะทำได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เพราะว่า
อย่าเสียใจวันนี้เขาไม่อยากดูเขาอยากดูของเฟียส
ของอาจารย์อำ
แต่จริงๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาปริญญาเอกต้องทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือเขียนเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวพอไปเขียน paper ส่งตีพิมพ์อ่ะมันจะได้ เขียนได้คล่องขึ้น
เพิ่มแล้วไม่ใช่เขียนอย่างเดียวเจออะไรที่เกี่ยวข้องคว้าไว้หมดเลย
หายหมด
ตอนก่อนเรื่องพอเรื่องเท้าปุ๊บอะไรเท้าอะไรมาเก็บหมดอะเต็มห้องเลยฮะทุกอย่างคือต้องผ่านตาเราหมดแล้วพอเราอ่านไปได้สักพักหนึ่งนะ ซ้ำหมดละเริ่มซ้ำละ
เขาบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีที่ไหนมีปัญหาลองพูด เอา
อันนี้
ติเฉยเลยผมนึกว่าจะไม่ติ
เอาเริ่มเอาคะแนนเลยใช่ไหมคะ
อ๋อยังครับอันนี้มันได้ครึ่งเดียวเองครับยังไม่ได้ที่จะนั่นใช่ไหม
อันนี้ present จริงเปล่าหรือว่า
แล้ว
present แบบในคลาส
จริงๆแล้วผมก็จริงๆแล้ว จริงๆแบบในคลาสก็ได้ครับแต่มันยัง
ให้อาจารย์พิจารณาถ้าดีก็โอเคเอา
<laughs>
ใช่ไหมคนจะคิดได้ถ้าดีก็เอา
เอ้ยผมมั่นใจอาจารย์เฟียส
ครับ
อ่ะลองดู
ก็ คือจะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในปัจจุบันนะครับงานของอาจารย์ ดร.จรูญเนี่ยให้เราไปหาเทคโนโลยีมาสักอย่างหนึ่งอะไรที่เราคิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่มันมีความสำคัญต่อโลกต่อประเทศนั้นๆนะครับแล้วมีการเปลี่ยนแปลงกับประเทศนั้นได้นะครับคล้ายๆโนเกียมีประเทศฟินแลนด์มีโนเกีย อินเดียมีทาทานะครับอะไรก็ได้ครับที่สามารถที่เรามองว่ามันเป็นเทคโนโลยีผมก็เลยหยิบยกในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็มองแล้วก็เห็นอยู่เป็นประจำว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นคืออะไรนะครับมันเป็นแหล่งความรู้สาธารณะที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้ไปหาได้ซึ่งมันเกิดจากการให้และการรับการแบ่งปันนะครับ แล้วอย่างที่ว่ามันคือสังคมครับมันเป็นกระบวนการที่สร้างให้คนอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความอ่อนไหวในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีพอๆกับความอ่อนไหวในสังคมจริงๆ ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก กระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูจากข่าวก็จะเห็นได้ว่าหลายๆข่าวรายการคุยข่าวมักจะเอากระแสทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมาเป็นประเด็นในการพูดคุย และเริ่มมีการที่แยกในการทำโพลนะครับว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กคิดยังไงนะครับในส่วนของผู้ที่ดูจาก โทรทัศน์คิดอย่างไร ซึ่งแรกๆต่างกันครับ แต่ถ้าดูสังเกตพักหลังๆเนี่ยหัวข้อข่าวที่สนใจแทบจะไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนว่าณตอนนี้เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เหมือนกับเป็นสังคมของเราอีกสังคมหนึ่งไปแล้วนะครับ ง่ายนะครับ ยิ่งพูดจังยิ่ง อาจารย์อาจจะแปลกหน้าได้นะครับว่ารู้สึกทำได้แค่นี้นะครับ <laughs> โอเคครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นสไลด์ที่บอกถึง กระแสของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีอยู่ในโลกเราปัจจุบันในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ สีน้ำเงินนี้จะเป็น Facebook นะครับ สีน้ำเงินนี้จะเป็น Facebook ส่วนสีแดงนี้จะเป็นแอปอื่นที่ไม่ใช่ Facebook นะครับ ที่พูดถึง Facebook เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่1แอปพลิเคชันหรือ 1 ช่องทางเท่านั้นเองในการที่เราจะเข้าสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับจะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยเกือบทั่วโลกนะครับก็ใช้ตรงนี้กันทั้งหมดแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ของไทยหรือของอเมริกาเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกครับมันเปรียบเสมือนกับสังคมสังคมหนึ่งไปแล้วนะครับ เรามักจะถามว่าประชากรประเทศไหนมากที่สุดน้อยที่สุดเป็นลำดับกันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยประชากรที่เยอะที่สุดในโลกคือประชากรบนโซเชียลเน็ตเวิร์กบน Facebook นะครับ ต่อไปนี้ในอนาคตเราอาจจะต้องแยกว่า ประชากรไม่ได้แยกตามประเทศนะแต่ประชากรแยกตามแอปพลิเคชันว่ามีจำนวนประชากรเท่าไหร่มีคนเล่นอยู่เท่าไหร่นะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการเป็นวิวัฒนาการมาจากเทคโนโลยีของเว็บนะครับ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่เว็บ 1.0 นะครับ เว็บ 1.0 คืออะไร เว็บ 1.0 คือเว็บที่ เป็นการสื่อสารทางเดียวนะครับแบบ one way นั่นก็คือ webmaster เป็นผู้นำเสนอคอนเทนต์แล้วผู้ใช้หรือ user มีหน้าที่เข้าไปอ่านนะครับ ไปรับข้อมูลเท่านั้นเองนะครับ จะไม่มีการโต้ตอบกันสักเท่าไหร่นักนะครับ จนก้าวเข้ามาสู่เว็บ 2.0 ซึ่งณตอนนี้ก็เริ่มมีการแชร์กันมากขึ้นนะครับ webmaster ก็จะให้ข้อมูลแล้วก็ ผู้ใช้นะครับ user ก็ จะสามารถให้ข้อมูลหรือแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ เป็นช่วงที่เป็นยุคที่เราเริ่มมีการสร้างบล็อกนะครับ มีการใช้เว็บบล็อกนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาครับเป็น 2.0 ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มมีการใช้ข้อมูลเป็นหลักมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีการแชร์กันมากขึ้นนะครับณตอนนี้เนี่ย webmaster ไม่ใช่ผู้ให้คอนเทนต์ละแต่เป็นผู้ เหมือนกับเป็นผู้กำกับที่สร้าง template ขึ้นมา ที่จะให้ผู้ใช้ เป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็ดีไซน์เอง เหมือนอย่างเมื่อก่อนนี้เราใช้ Hi5 นะครับ Hi5 มันก็เป็นแค่ template ตัวหนึ่งแค่นั้นเอง ที่เราสามารถไป edit ค่าต่างๆ ให้มันเป็นหน้าเพจของเราโดยเฉพาะนะครับณตอนนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า ปัจจุบัน เว็บ 2.0 เริ่มทำให้เรานั้นสามารถให้ข้อมูลหรือคอนเทนต์กันได้นะครับ เว็บ 2.0 นั้นก็จะเป็นยุคที่ข้อมูลอธิบายข้อมูลนะครับ เราเริ่มมีการใช้แท็กนะครับ แท็กตรงนี้คืออะไร แท็กตรงนี้ก็คือสิ่งที่ใช้อธิบายข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการอธิบายข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> จนทำให้ณปัจจุบันนี้ ข้อมูล ที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กในอินเทอร์เน็ตโทษฮะข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันเอาไปไว้นะครับ เมื่อข้อมูลมันเยอะมากแน่นอนฮะเราจะมีปัญหาในเรื่องของการหาข้อมูลหรือหาคอนเทนต์ว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็จะหาอย่างไรให้มันเจอ ก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นการ สร้างคำอธิบายข้อมูลจากข้อมูลนะครับ เป็นการใช้แท็กอย่างที่เรา ใช้กันอยู่นะฮะ ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในสไลด์นี้ก็จะบอกว่าโอเคเว็บ 1.0 จะเป็นโลกของ World Wide Web นะครับ เว็บ 2.0 ก็จะเป็น Social Web นะครับ 3.0 ก็จะเป็น Semantic Web นะครับ ลักษณะของ Semantic Web เนี่ย อันนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ แต่เว็บ 4.0 เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Intelligent Web นั่นหมายความว่ามันจะสามารถพัฒนาตัวของมันเองได้ ซึ่ง ตรงนี้ผมจะรีวิวเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าในคร่าวๆในเบื้องต้นคือ Intelligent Web เนี่ยจะเป็นอะไรที่สามารถ ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้เลยนะครับ ความต้องการของ User จะมีการเก็บข้อมูลในการใช้ ของ User เวลาที่เราเข้าไปใช้ข้อมูลบนเว็บนะครับ แล้วก็จะนำเสนอข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมีการพัฒนานะครับ ควบคู่กันไปกับเทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูลนะครับ เดิมทีเนี่ยเราจะต้องอาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์ในการ connect เข้าสู่โลกของอินเทอร์เน็ต แต่ณตอนนี้เนี่ยการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูลก็ทำให้โทรศัพท์มือถือสามารถพัฒนานะครับ ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ จอยเข้าสู่โลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะครับ ก็จะมีคำที่ใช้พูดกันนะครับ ก็คือ SoLoMo นะครับ ใช่ไหมครับอาจารย์ So นี่คือโซเชียลนะครับ Lo ก็คือ local นะครับ Mo ก็คือ mobile นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่โทรศัพท์มือถือเนี่ย อุปกรณ์ mobile พวกนี้เนี่ยเข้ามา support ทำให้เรา เข้าถึงโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ง่ายยิ่งขึ้น ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ Mobile Social Network นะครับ จะเป็นการสร้างคอนเทนต์และแชร์คอนเทนต์นะครับ เป็นการ สร้าง แลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อนที่รู้จักนะครับ จะสร้างความเป็นสังคมส่วนตัวเฉพาะขึ้นมาในส่วนของเรานะครับ หลายๆอย่างในภาพวงกลมทางด้านซ้ายมือเนี่ยฮะจะเป็นตัวที่บอกในเรื่องของ Mobile Social Network นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้โทรศัพท์เพื่อการสื่อสารเป็นหลักอยู่แล้วเท่าที่ผ่านมา แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่โทรศัพท์มือถือสามารถ connect เข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ ความเป็นโซเชียลความเป็นสังคมก็เลยเกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับ ซึ่งถามว่ามีพลังมากไหมจริงๆแล้วเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กมีพลังมากพอสมควรครับ หลังจากที่โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นสามารถ connect เข้าสู่ Facebook หรือ Twitter ได้ พลังมากของมันสามารถทำให้เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของประเทศหลาย ๆ ประเทศในตะวันออกกลางได้นะครับ จนทำให้ ประเทศจีนนะครับ ต้องระวังในเรื่องของการโพสต์ Twitter หรือ Facebook นะครับ ครับ ในมุมมองของผมผมมองว่านี่คือ Architecture Innovation มันเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างของเราไปเลยนะครับ นวัตกรรม อ้าวรูปมันไม่ display พี่ แต่ใน iPad มัน play
ยก iPad ให้ดูก็ได้
ครับ ยก iPad ให้ดูนะครับ รูปกลมๆนี้นะครับ Social Network นะครับ เป็นการสร้างกลุ่ม เป็นการสร้างเพื่อน เป็นการ โพสต์คอมเมนต์นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ เป็นการสร้างการเชื่อมต่อนะครับ เป็นพลังแห่ง generation ต่อไปนะครับ ในมุมมองของผมผมมองว่า นวัตกรรม Social Network หรือ สังคมออนไลน์เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เรียกได้ว่าเป็น Architecture Innovation นะครับ มันเปลี่ยนแปลงทั้งสถาปัตยกรรมนะครับ โลกการสื่อสารของเราเปลี่ยนไปเมื่อมี Social Network เข้ามานะครับ เราเริ่มสนใจ ในสื่อในคอนเทนต์มากขึ้น เราเริ่มสนใจในตัวของ เนื้อหานะครับ ตัวของ Information มากขึ้น เมื่อก่อนนี้เราอาจจะใส่ใจในเรื่องของอุปกรณ์เป็นหลัก แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราใส่ใจในเรื่องของเนื้อหาและก็คอนเทนต์เป็นหลักนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสว่าโทรศัพท์มือถือจะต้องเป็นรุ่นไหน เฉพาะเจาะจง เท่านั้นนะครับ เลยทำให้ปัจจุบันไม่มีโทรศัพท์รุ่นไหนอมตะเหมือนโนเกีย3310 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ มีความสุขมากครับรุ่นนี้เราได้เล่นเกมงูกันเพราะรุ่นนี้นะครับ ตกก็ไม่พังนะครับ นี่คือพลังของความรู้ที่เราได้จากข้อมูลที่มันถูกแชร์ไว้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ เรามักจะบอกว่านี่คือเป็นยุคข้อมูลข่าวสารนะครับ แต่เมื่อมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วมันก็จะเกิดเป็น knowledge ขึ้นมาเหมือนอย่างที่ท่านดร.จรุนได้กล่าวในเบื้องต้น แล้วสิ่งนี้ฮะจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคมในอนาคตนะครับ คราวนี้ในมุมมองของผมเนี่ยมองว่านี่คือ process innovation ครับ มันจะมีกระบวนการ คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างเมื่อถูกปรับเปลี่ยนไป เมื่อถูกเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะครับ กระบวนการจะค่อยๆ คือผมมองว่า แอปพลิเคชันต่างๆ มันเป็นเหมือนกับตัว process ที่ทำเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเข้าสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า ในส่วนของโลกออนไลน์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากยุคที่มันเป็น static แล้วมันก็จะมีเว็บที่เกี่ยวข้องหรือมีเครื่องมือที่เกี่ยวข้องในช่วงนั้นๆ แล้วก็ค่อยๆมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก Instant Message แล้วก็มาเป็นปี 1999 ก็เริ่มมีการใช้บล็อกนะครับ มีบล็อกเกอร์ มีวิกิพีเดียในปี 2001 นะครับ แล้วก็จะเริ่มพูดถึง RSS feed นะครับ ในปี 2002 นะครับ เราเริ่มใช้ WordPress ในการเขียนบล็อก เราเริ่มใช้ลิงก์ในการ ฝากประวัตินะครับ แล้วก็อัปเดตประวัตินะครับ ซึ่ง ลิงก์เนี่ย เมืองนอกใช้มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้บริษัทในเมืองนอกมักจะใช้ข้อมูลจากตัว LinkedIn เนี่ยฮะในการตรวจสอบพนักงานหรือในการที่จะเลือกพนักงานเข้าสู่บริษัทนะครับ ที่รีวิวมาผมเพิ่งทราบว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นบริษัทหรือเป็นองค์กรหาพนักงานเข้าไปอยู่ในองค์กรของเขา ไม่ใช่เราต้องไปหาบริษัทเพื่อสมัครงาน เราฝากข้อมูลของเราไว้ในสื่อออนไลน์เหล่านี้ครับ ฝากประวัติของเราไว้ในสื่อออนไลน์เหล่านี้นะครับ ถ้าเรามีความสามารถเรามี certificate พอเรามีความสามารถพอเรามีประสบการณ์พองานจะเข้ามาหาเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าณตอนนี้เนี่ยโลกของเราก็จะเปลี่ยนไปใน เข้าสู่ยุคที่ คุณจะต้องรู้ถ้าคุณไม่รู้คุณไม่มีความสามารถคุณก็อยู่ไม่ได้ คุณจะไม่ได้วัดกันที่ใบปริญญาหรือวัดกันที่ เหมือนอย่างที่สังคมไทยยังเป็นตอนนี้ก็คืออาศัยว่าเรียนจบปริญญาตรีไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรียนจบคอมมาขายส้มตำนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับโลกต่อไปในอนาคตเราถ้าเรารู้เรามีความสามารถในเรื่องนั้นๆเนี่ย บริษัท หรืองานจะเข้ามาหาเราเอง ในปี 2004 ก็เริ่มมี Facebook ครับ เริ่มมี YouTube นะครับ ในปี 2005 มี Twitter